นี่ก็แพ้สิครับ
ว่าอย่าลืมล้างหม้อ มามาตบ
จะยิงแม็กไหมไม่มี
ตบแบบหม้อ
โถ กะแล้วบอกนะมันลดความแม่นยำ จะไป ดิววิสายแล้ว แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตอนแรกเราอ่อนให้ ไม่ใช่อ่อนหรอกเรากากเองไง เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเล่นให้ดี โอ้โหสองนัด หัวแตกกระจุย ความโหดหายเกลี้ยง ความโหดหายเกลี้ยงหมดเลย ไม่เหลือความโหดเลย แล้วเพื่อนก็ไม่ลงมาชุบด้วย เพื่อนไม่ยอมลงมาชุบด้วย เพื่อน แหมสงสัยเราจะเล่นเป็นทีมไม่ได้ซะแล้วสิ ถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยรับรองว่าแพ้แน่ๆ เราต้องเล่นคนเดียว โธ่มันก็มีคนเดียววิ่งกันไปเลย วิ่งไปเซ ทำไมไม่วิ่งไปดื้อๆมันจะตืออยู่แล้วยืนให้มันเพิ่มเยสิทธิ์แล้วก็ให้มันวิ่งขึ้นข้างบน กะแล้วไงก็แพ้ ชนะเว้ย เราจะไม่พึ่งเพื่อนแล้วเราต้องพึ่งตัวเอง พึ่งฝีมือ โอ้โหคะแนนอับโชค อับโชคมากคะแนน ชึบ จี เอ้า รีทอยทำไมเนี่ย แล้วเพื่อนก็ไม่ชุบด้วย เกมมันแหลกอะ ไอตัวเกมมันแหลก อ้อมด้านโน้น ต้องวิ่งอ้อม อ้อมด้านนู้น แต่อ้อมด้านนู้นจะเป็นอะไรที่ดีมากๆดีมากๆมากๆเลย เพราะมันคงไม่มีใครอ้อมด้านนี้ก็หรอก นอกจากนี่ไง มึงอ้อมทำไม กูอ้อมคนเดียวก็พอแล้ว มึงอ้อมมาทำไม ฮ่าฮ่าเพื่อนวิ่งอ้อม อ้อมอ้อมเหรออ้อมเหรอ อ้อมเหรออ้อมเหรอ โอ้โหเพื่อนลาด ชั่ว ยิงยังยิงไม่โดนเลย ไม่ใช่กูแหลก ไม่ใช่ไม่โดนแต่กูแหลกเอ้า นั่นแหละกูว่าแล้ว กูแหลก กูแพ้อีกแล้ว กะแล้ว กูแหลกจริงด้วย ทีม
Double kill.
ถ้าปิงขึ้นกูคงไม่ค้างอยู่บนต้นมะม่วงเลยวันนี้ เงียบครับ 1-3 เงียบ
First blood.
เล่นแบบคนขี้ขาด ถ้าขี้ไม่ขาดมันจะ เกลียกใน เล่นอะไรกูเนี่ย
Double kill.
เพื่อนเดี้ยงหมดแหละ
Triple kill.
โอ้โห กูไม่น่าเอ้ย วิ่งมาสิครับ วิ่งมาสิครับ แหลกอีกแล้วครับตายอีกแล้ว เอาละแหลกอย่างนี้เราก็ต้อง ไปแล้วจากลา สุดยอดไปเลย แพ้ เนี่ยพออัดคลิปทีไรแม่งแหลกทุกทีเลยอ่ะ โคตรเสียใจเนี่ย ในเมื่อจบเกมแล้ว แล้วก็แหลกด้วยเพราะเราจะไม่เล่นต่อแล้ว ขนาดใช้ Wi-Fi เนี่ยไม่ยังแหลกเลย ก็ต้อง ขอจากกันไปก่อนนะครับ บาย